สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะได้ข้อมูลของบลูเบอร์รี่มานะคะ แล้วเห็นว่ามีอยู่ในตู้เย็น ก็เลยเอามาจัดซะเลยค่ะ จะมาบอกเพื่อนๆว่าบลูเบอร์รี่นี้ผลไม้ลูกจิ๋วแต่แจ๋วที่สุดในตระกูลเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ผลไม้ลูกจิ๋วสีน้ำเงินอมม่วงที่คุณประโยชน์ไม่จิ๋วเลยแม้แต่น้อย เป็นผลไม้หนึ่งในตระกูลเบอร์รี่ ที่ไม่ว่าจะทานสดๆ หรือเอาไปเป็นส่วนผสมในเมนูอาหารอะไรก็อร่อยทั้งนั้น ด้วยรสเปรี้ยวอมหวานและความชุ่มฉ่ำที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ยิ่งช่วงนี้กระแส Fit and Firm มาแรง สาวๆขึ้นข้องเมืองจึงหันมานิยมทานผลไม้ชนิดนี้กัน เจ็ด คุณประโยชน์ของบลูเบอร์รี่มีอะไรนั้นมาฟังกันเลยค่ะ หนึ่ง อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ บลูเบอร์รี่เป็นผลไม้ที่มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงมาก มากที่สุดในบรรดาผลผลบลูเบอร์รี่ด้วยซ้ำ การบริโภคผลไม้ชนิดนี้เป็นประจำจึงต่อต้านสารอนุมูลอิสระต่างๆ ที่จะมาทำลายผิวให้เกิดริ้วรอย แถมยังช่วยขจัดเซลล์ผิวเก่าที่เสื่อมสภาพ แล้วให้หลุดออกไป พร้อมเผยผิวใหม่ให้สดใสกว่าเดิมอีกด้วย สอง ช่วยชะลอเซลล์มะเร็ง การบริโภคบลูเบอร์รี่เป็นประจำสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ และมะเร็งต่อมลูกหมาก จากการทดลองให้ผงบลูเบอร์รี่กับหนูที่เป็นมะเร็งเต้านม ผลทดลองออกมาว่าปริมาณเนื้องอกลดลงไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สาม อันนี้สาวๆคงชอบมาก ช่วยลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดี เนื่องจากผลไม้ชนิดนี้มีกากใยสูงถึง สามจุดหก กรัม และมีแคลอรี่ต่ำ การที่รับประทานผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูงๆแบบนี้ จะทำให้เรารู้สึกอิ่มนานขึ้น แถมยังช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น บลูเบอร์รี่นี้ส่วนใหญ่แล้วเขาก็พาไป กลั่นเป็นยาลดน้ำหนัก หลายยี่ห้อหลายแบรนด์เลยทีเดียวเลยนะคะ จึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมาก สำหรับคนที่ต้องการลดความอ้วน สี่ ช่วยบำรุงสมอง อีกหนึ่งคุณประโยชน์ที่สำคัญมากๆ คือบลูเบอร์รี่สามารถช่วยบำรุงประสาท ทำให้สมองทำงานได้เต็มที่ ทำให้ความจำดีขึ้น อีกทั้งถ้ารับประทานอย่างต่อเนื่องยังสามารถป้องกันโรคความจำเสื่อมในวัยสูงอายุได้อีกด้วย ห้า ช่วยย่อยอาหารและระบบขับถ่ายได้ดี นั่นสินะ ทำไมบลูเบอร์รี่ถึงมีหลายๆแบรนด์นำมาผลิตเป็นยาลดความอ้วน เพราะบลูเบอร์รี่มีไฟเบอร์สูงนั่นเอง หก ช่วยบำรุงหัวใจ การรับประทานอย่างต่อเนื่องจะทำให้สามารถลดการแข็งตัวของหลอดเลือดได้ด้วย เจ็ด ช่วยบำรุงเลือด บำรุงผิวพรรณ โห บลูเบอร์รี่ มีประโยชน์ เยอะจริงๆ ยังอุดมไปด้วยวิตามินซีอีกด้วย ไม่รอช้าละค่ะ จัดไปรัวๆเลยค่ะ